ชะตากรรมของพรรคกล้าธรรมภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในวันที่ต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้คุมกลไกรัฐมาเป็นฝ่ายค้านผู้โดดเดี่ยว ท่ามกลางวงล้อมของศัตรูทางการเมืองทั้งจากทั้งขั้วรัฐบาลและฝ่ายค้านเอง สวัสดีครับผมแก่นร้านมาร์ยองวันนี้จะวิเคราะห์ให้ถึงแก่น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคกล้าธรรมหลังจากนี้ครับ
แม่ น้ำประปานี้ต้มแล้วจริงเหรอ ทำไมมีกลิ่นครับ
ลูกบ้านเรา น้ำมันขุ่นกลิ่นแรง คนในบ้านต้องใช้ทุกวัน มันต้มไม่ได้หรอกจ้า
ลองดูเครื่องกรองน้ำ Ultra Filtration ช่วยกรองสิ่งปนเปื้อนและดื่มได้เลย ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ประหยัดปลอดภัย
ดีไหมนี่ช่วยกรองสิ่งปนเปื้อนแตะดื่มได้เลย ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าประหยัดปลอดภัยด้วยนะ
โห เครื่องกรองน้ำกรองห้าขั้นตอนดีจริงไม่มีกลิ่นเลย
ติดตั้งก็ง่าย ใช้ได้ทั้งบ้านเลย น้ำสะอาดทุกแก้ว เพื่อคนที่คุณรัก
อย่ารอให้สุขภาพของคุณมีปัญหา ดูแลตั้งแต่วันนี้ สั่งเลยที่ร้านมาร์ยองมีให้เลือกสองรุ่นด้วย
ร้านมาร์ยองรวมของใช้ดีๆ ราคาแสนถูก เริ่มต้น ยี่สิบ บาทเท่านั้น มีสารพัดเครื่องครัวเตาแก๊สของใช้ภายในบ้านเพียบ
การก้าวลงจากตำแหน่งรัฐมนตรีที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ใช่แค่การสูญเสียหมวกอำนาจครับแต่คือการเข้าสู่สภาวะสูญญากาศทางการเมืองที่อันตรายที่สุดแม้จะมีสสอยู่ในมือถึงห้าสิบแปดเสียงซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากแต่ปริมาณกลับไม่ช่วยสร้างอำนาจต่อรองเมื่อคุณภาพของความสัมพันธ์กับพรรคอื่นนั้นติดลบปฏิกิริยาลูกโซ่ที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อบารมีลดลงหัวโขนในระดับการเมืองไทยบารมีนักการเมืองสาย Direct Action อย่างร้อยเอกธรรมนัสผู้ผูกติดกับทรัพยากรและการใช้อำนาจรัฐจะต้องมานั่งฝั่งฝ่ายค้านปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นกันทีคือการรักษาเอกภาพในกลุ่มสสห้าสิบแปดคนที่เคยรวมตัวกันด้วยผลประโยชน์และทิศทางอำนาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีเก้าอี้รัฐมนตรีมาหล่อเลี้ยงความระส่ำระสายอาจนำไปสู่การแตกตัวได้ในระยะยาวสถานะที่ไม่มีใครอยากจับคู่กล้าธรรมจะกลายเป็นพรรค toxic สำหรับทั้งสองขั้วคือรัฐบาลก็ไม่เอาเพราะมีปัญหาส่วนฝ่ายค้านก็มองว่านี่เป็นเนื้อร้ายที่หลุดออกมาจากรัฐบาลสภาวะกระอักกระอ่วนการที่ฝ่ายค้านตรวจสอบกันเองคือปรากฏการณ์ที่น่าจะปารึกไว้ในประวัติศาสตร์รัฐสภาไทยเพราะปกติฝ่ายค้านนั้นจะต้องร่วมมือกันถล่มรัฐบาลแต่ครั้งนี้เป้าหมายหลักของฝ่ายค้านกลับเป็นพรรคกล้าธรรมพรรคประชาชนโดยนายรังสิมันต์โรมขุนพลพรรคประชาชนไม่เห็นพรรคกล้าธรรมเป็นพวกแต่เห็นเป็นเหยื่อที่เดินเข้ามาถึงในบ้านการตรวจสอบเรื่องเบนสมิธและเครือข่ายทุนสีเทาจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนเพราะคราวนี้ร้อยเอกธรรมนัสไม่มีกลไกกระทรวงหรือกรมต่างๆมาเป็นเกราะกำบังการเผชิญหน้าในกรรมาธิการจะกลายเป็นการเชือดสดเพื่อดิสเครดิตกลุ่มอำนาจเก่า และพรรคประชาธิปัตย์กับกล้าธรรมก็จะใช้กล้าธรรมเป็นบันไดในการทวงคืนความศรัทธาโดยการชูธงเรื่องจริยธรรมนักการเมือง การโจมตีร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นการยืนยันกับฐานเสียงว่านี่ไงฉันไม่ร่วมรัฐบาลที่มีคนกลุ่มนี้เพราะเราสะอาดกว่า เป็นการเตะตัดขาเพื่อชิงพื้นที่ฝ่ายค้านคุณภาพ นี่คือทางตันของผู้กองธรรมนัสกับเกมที่ต้องเลือกหลังจากนี้ ผู้กองธรรมนัสจะต้องเผชิญกับทางเลือก ที่บีบคั้นมากขึ้นแน่นอนครับ ชะตากรรมของพรรคกล้าธรรมจะสะท้อนว่า ในสภาแม้มีปริมาณสสแต่อาจไม่ใช่คำตอบถ้าปราศจากพันธมิตรที่ไว้ใจ และการเป็นฝ่ายค้านที่มีคนจ้องจะทำลายมากกว่าสนับสนุน นี่คือนรกทางการเมืองที่ร้อยเอกธรรมนัสไม่เคยสัมผัสมาก่อนในรอบสิบปี สภาวะที่โดดเดี่ยวกลางสภานี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเส้นไหมทางการเมืองของผู้กองธรรมนัสที่เคยเหนียวแน่นจะทนแรงเสียดทานจากการถูกตรวจสอบโดยมิตรในคราบศัตรูอย่างพรรคประชาชนและศัตรูในคราบมิตรได้นานแค่ไหน